เบื่อไหมครับกับปัญหารถติดเบื่อไหมครับกับชีวิตที่ต้องเร่งรีบตลอดเวลาเพื่อออกไปทำมาหากินกันชีวิตเราบางทีมันก็เหนื่อยเนาะ เร่งรีบทุกวันนะครับลองเข้ามาดูหาธรรมชาติดูบ้างแล้วกันอ,อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีทัคล่าจะพาไปบินโดนพามาดูธรรมชาติเขียวขจีกันพามาดูที่ดินเพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านเนาะไม่ซื้อไม่หาตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสดูกันไปเพลินเพิเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและก็สร้างแรงกำ,กำลังใจแล้วกันพูดง่ายๆในการเก็บเงินเก็บทองนะครับนี่เป็นไงล่ะบินขึ้นมานะครับดูดูแรงแท้ๆเลยอะ่ะหลังสงการแต่ยังมีความเขียวขจีของธรรมชาติอยู่เลย ที่เห็นในรูปนี้ไม่ใช่โรงงานนะเป็นผักออร์แกนิกอ่าเป็นโรงเรือนที่เขาปลูกผักออร์แกนิกแล้วก็มาจําหน่ายแล้วก็มาขายเออมันก็ดีไปอย่างเนาะบางทีได้ผักปลอดสารพิษต่างๆด้วยนะนี่แปลงที่ผมจะพามาชมนี่นนนนเดี๋ยวทําสัญลักให้ดูท่านจะได้เห็นนี่นี่แปลงนี้เลยเห็นไหมครับ2ไร่อ่าสไร่มันเหมือนจะดูแรงทาไมจะมันจะไม่แรงล่ะมันเพิ่งผมดินเสร็จแต่เห็นไหมข้างๆเขามีการขุดบ่อเก็บน้ํากันด้วยที่เป็นเลขรูปเลขแปดนั่นแหละอ่า มันจะดูอย่างนี้นิดนึงเพราะว่ามันฝนยังไม่ตกเลยนะครับมองไปไกลๆเห็นไหมสุดสายตานะครับแปลงอื่นก็เขียวอะแต่แปลงเราเพิ่งถมดินยังไม่ค่อยถูกฝนยากเลยยังไม่ขึ้นแปลงนี้อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีนะห่างจากกรุงเทพก็ร้อยกว่ากิโลนะครับแล้วก็มันลงจากลาดยางที่เป็น4เลนอะเขาังทำสี่เลนกันตลอดเส้นเลยเส้น3-3มสนะลงมากิโลครึ่งเองอ่าก็ถือว่าไม่ไกลมากนะ แล้วแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยไฟฟ้ามีปลาปามีเป็นปลาปาเทศาบาลอ่ะง่ายๆเลยห่างจากเทศาบาลเนี่ยกิโลครึ่งประมาณนะเทศาบาลตำบลบ,บ้านโค้งเนี่ยในในรูปเนี่ยเห็นไหมหลายๆแปลงเนี่ยเขามีการขุดบ่อเก็บน้ําของเจ้าอื่นนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมีการขุดบ่อเก็บน้ําด้วยเมษาน้ํายังได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันก็โอเคนะเนี่ย ที่ผมบอกท่านตอนแรกอ่ะอย่าคิดว่ามันแรงนะเขาเพิ่งถมดินมองมุมสูงมาเลยดูอย่างนี้เดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยผมจะเดินภาคสนามกรทิดอื่นอ่าไปดูกันว่าเป็นไงบ้างที่เราเนี่ยนะติดสาธรารณะนะเนี่ยเแต่ถ้าลงจากราดยางมาจริงๆเนี่ยมาถึงแปลงนี้ประมาณสักเจเมตรนะง่ายๆนะเจเมตรลงจากราดยางมาแต่ถ้าสี่เลนก็ประมาณกิโลครึ่งอ่านี่เป็นไงเห็นไหมมีขุดบ่อเยอะเลยเจ้าอื่นนะที่อื่นนะไปข้างๆเขาขุดบ่อกันเขา เก็บน้ําก็ได้สบายๆแล้วที่ผมบอกอะ่ะแปลงนี้มาปลูกบ้านได้ามาเอาวิวภุบเขาได้เลยเนี่เห็นภูเขาไหมหุบเขาตรงนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีกับกาญจนบุรีนะมันเป็นเขตติดต่อกันจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโลอะ่ะนี่เห็นไหมทำไมแปลงอื่นเขาเขียวล่ะเพราะว่าเขาปลูกข้าวเข้ายาขึ้นธรรมชาติแต่แลปลงเราที่ผมพยายามจะเน้นว่าเขาถมเขาพุ่งถมเมื่อตอนมกราในเองยังไม่ถูก นเลยมันก็เลยไม่ค่อยเขียวนะครับจะได้อธิบายเข้าใจกันได้แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดฝนตกนี่มันก็จะเขียวขจีกันหมดทุกแปลงลนั่นแหละเนี่ยชุมชนที่ผมบอกเป็นชุมชนใหญ่เลยนะชุมชนใหญ่นะ,ะตำบลบ้านโค้งโอ้บ้านเรือนเยอะนะไม่ธรรมดานะครับแปลงนี้ห่างจากปั๊มบางจากประมาณสัก2กิโลก,กว่าแล้วไมไไ่ด้บางจากมีมินิบิ๊กซีด้วยอขออนุญาตประชาสัมพันธ์ แล้วก็เลยบบนิดเดียวก็มีปั๊มเชลล์แล้วก็มีมินิบิ๊กซีด้วยตล,ตลาดเลิดเยอะแยะแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไกลโรงพยาบาลก็10กว่ากิโลคนเท่าคนแก่นี่มาอยู่สบายเลยแล้วก็ที่สําคัญนะท่านเห็นอย่างเงี้ยมองว่ามันจะอยู่ยังไงวะเนี่ยมันจะมีเพื่อนบ้านหรือเปล่าแถวเนี้ยที่ผมจัดขายเนี่ยสากว่าแปลงนะ30กว่าแปลง,นะงแล้วไปได้เยอะแล้วปีนี้เขาซื้อที่ปลูกบ้านเก็บเงินซื้อที่ก่อนพูดง่ายๆแล้วเดี๋ยวปีหน้าเขามาปลูกบ้านท่านไม่เหงาแน่นอน ไปไปดูภาพพื้นดินดีกว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะตามผมบอยสิทธิ์นักราชมาจะได้ไปดูก่นมันเป็นยังไงบ้างตามมาครับสองไร่จริงเลยนะสวยนะสวยด้วยทีแต่ที่อื่นถ้ากจซื้อไปจะทําอะไรปลูกบ้านที่ปลูกบ้านเลยยังไงบ้านอะไรทรงอะไรปลูกบ้านธรรมดาแล้วก็มีกระท่อมหลังเล็กๆสักหลังนึงเอ้าแล้วถ้าคนยังไม่เงินไม่พร้อมไปบอกอย่างนี้คนที่คือเงินไม่พร้อมเขาก็น้อยใจดิมาขายที่ขายทางแล้วเ็าไม่มีเงินโอ้ยเนี่ยผมก็นี่ไงคือเรามาดูไว้ก่อนแล้วแล้วก็เฮ้ยเก็บเงินสักหน่อยเว้ย เพื่อเป็นแรงจูงใจของเราไงอ๋อดูไว้ก่อนดูไว้ก่อนอ่าเงินไม่พร้อมคือดูเพื่อให้เก็บเงินไม่ได้ให้ดูเพื่อเอาเงินไปซื้อมากกอนไม่จะเป็นต้องคือเรามารีวิวเนี่ยไม่จะเป็นต้องมาซื้อเลยไม่จําเป็นดูปีนี้อีกสามปีมาซื้อเราก็ได้แต่มันจะอยู่หรือเปล่ามันรู้แฝงเนี้ยแฝงนี้ไม่อยู่แปฝงอื่นก็ได้แฝงอื่นก็มีอ่าแต่แฝงนี้ที่ผมมาชอบเนี่ยนะที่มันมีต้นตาลอ่าเป็นตาลเต็มไม่หมดเลยแล้วก็วิวสวยๆดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นภูเขาไหมนะภูเขาอะไรเห็นไหม นั้นมาเขตติดต่อนะจังหวัดการแล้วน่ะอ๋อแล้วอันนี้อยู่จังหวัดอะไรอันนี้จังหวัดสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีอ๋อโอ้ยถ้าแปลงนี้ถ้าเกิดมีบ้านชงคนหน่อยแจวเลยเนาะอันนี้มันดูไม่มีบ้านคนเลยจะบ้านเรื่องไอ้โอนโอนไปแล้วโอนไปแล้วถมที่แล้วเนี่ยนะเลาวล็อปปลูกบ้านเนี่ยแล้วแถวนี้มีบ้านคนอยู่ดั้งเดิมบ้างไหมนูนะ่นน่ะไหนเข้ามาเนี่ยถนนลาดยางเข้ามาเนี่ย<อ>โอ้โหทั้งดงเลยที่โอ้โหบ้านคนเต็มเลยหลงจากสามสามสามเข้ามาเนี่ย ถนนหมายเลขสามสามสามนะอันนี้อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีใช่พูดก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมงงเออแล้วออกไปในหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล 3, 3, 3นเส้นสามสามสามร้อยคูนร้อยไม่ใช่ร้อยคูณร้อยถนนหมายเลขสาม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 เออแล้วผมไปแไหวะอะไรร้อยคูณร้อยนะก็ไม่ใช่เป็นมือเลนเอออ่าตอนนี้เป็นสองเลนอยู่แต่ไล่ก่อสร้างมาเยอะแล้วมานี่แล้วมาถึงนี่แล้ว อีกสักปีนึงก็เสร็จถึงตำบลพับพาชัยแล้วมั้งใกล้ๆแล้วอันนี้อยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลบ้านโค้งใช่อ่าแล้วนี่นี่นี่ถนนอันเนี้ยอะไรล่ะอะไรกันนี่กาที่มอบความเจริญไงนี่เห็นไหมมันเป็นถนนเข้ามาในหนึ่งกิโลโอ้มันโคตรเขียวเหมือนบรรยากาศเหมือนเหมือนภาคเหนือเออโคตรไปโคตรมาสวยเนี่ยผมว่านะอ่าแล้วนี่ดูที่หนึ่งดูวิวนอกจากมีบ้านคนรอบเต็มไปหมดแล้วนะดูวิวมันสวยนี่ แล้วข้างในนี่นี่นี่มีชุมชนทั้งนั้นเลยเดีแยะแย่แพงแม่แถวนี้บรรยากาศอย่างนี้สองไร่เนี่ยมันไร่ละเท่าไหร่นะสี่แสนห้าเหรอสี่แสนห้าไปแล้วสี่แสนห้าสองไร่ก็ห้าแสนสี่เฮ้อฮะไม่ใช่หรอสองไร่ก็เก้าแสนอ๋อสองไร่เก้าแสนสี่แสนห้าคูณสองเป็นเก้าแสนแล้วก็ขายเท่าไหร่แปดแสนเก้าอ้าวทำไมไม่ขายเก้าแสนมันลดไปเลยไม่ต้องมาต่อเลขมันไม่สวยไงเลขศูนย์อ๋อก็คือ จาก90ก็เป็น89รถมาให้เลือเป็นมงคลแล้วไม่ต้องต่อกันละเป็นถนนคูแดงไหมคุแดงสิเอาพาเดินดูหน่อยที่อื่นเอาเราจะไปตามถนนหรือเราจะเฉียงหรือเราจะยังไงดีไปตามถนนดีกว่าไปตามถนนเลยเออแถวเนี้ยได้ข่าวว่ามันมีทั้งหมดกลุ่มนี้นะเฉพาะกลุ่มนี้18แปลง18แปลงตอนนี้เหลือกี่แปลงตอนนี้รู้สึกเหลือ2 2แปลง2แปลงที่เหลือเริ่มเริ่มจับจองกันหมดแล้วใช่อ่าเริ่มขายตั้งแต่ยังไม่เปิดโครงการอ่ะใช่ครับเราเปิดโครงการมาเมื่อปลายปี เมื่อหมดฝนนะเออป้ายยังไม่ได้ทำมาตั้งเลยพวกถามแล้วเอ้ยจัดล็อกแบ่งขายกันเหรออ่านี่ยเนี่ยเราข้างหน้าเราถ้าสังเกตดูเนี่ยระหว่างทางเข้ามาท่านจับอบตบ้านโค้งได้เนี่ยตลอดทางเนี่ยเราเปิดขายเยอะแล้วใช่ครับแล้วก็ปิดไปเยอะแล้วอ่าอ่าแปลงนี้นะมีไฟมีมีเรียบร้อยอ่าแล้วอันนี้ขายยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีกระท่อมเนี่ยอพิ่งโอนไปลว่าต้นเดือนเนี่ยไม่ต้องถามถามมาก็ไม่ได้ขายเพราะพี่ก็ซื้อไปแล้วอ่าอ่าแล้วไอ้ที่มีตรงทงทงนั่น ผมได้เห็นไหมล่ะโอนไปแล้วไม่ต้องถามเหมือนกันคือคือจริงๆไม่ใช่เรามาพูดสวยว่าเอ้ยยังไม่มีใครซื้อเสร็จแล้วพอมาถามแล้วก็จะขายขายไม่ได้ไม่ได้แล้วซื้อไปแล้วพ anyway> ี่เขาก็ดูดอยู่มั้งเนี่ยดูอยู่ที่ถ้าดูช่วยพิมพ์มาเป็นสกีพยานหน่อยว่าเราขายไปแล้วออันนี้พี่เขาก็ล้อมด้วยอีกชั้นหนึ่งแล้วนี่เห็นไหมอีสิบเนี่ยขายไปแล้วเรียบร้อยอผมดินแล้วด้วยเรียบร้อยคุณสะสมดินแล้วบ้านอ่า ที่เห็นแรงๆอย่างเงี้ยที่เห็นมีหน้าดินเนี่ยเขาเพิ่มถมมาหมดฝนนี่เองเพิ่มปรับปรินะ่ไถเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปดหมดฝนนะโอไม่ไม่ใช่หมดฝนเดี๋ยวฝนมานะเรียบร้อยเขียวขจีเลยเห็นไหมเห็นไรอะไรอปะปายไหมปะป,า,ป,า,มป,า,ปามีไฟฟ้ามีแล้วก็ตรงเนี้ยที่อื่นสาธรารณะแปดเมตรได้ไหมเนี่ยประมาณนั้นสิบเมตรอะไรประมาณนั้นกว้างๆเลยเนี่ยนี่คือลมดิไอ้ดูดูดูทองโอ้โหเงียบให้ได้ยินเสียงลมสักหน่อยเป็นยังไงเป็นไง อยู่วี่หาว่าเราเนี่ยโอ้ลมแรงหนุนว่าทีมงานมาตั้งกระตุกใช่มีมีมีหมดยุคแล้วเมื่อก่อนทีมก็ทําอยู่บ่อยๆครัแล้วเขาจับได้ไงไม่เคยไม่เคยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโล่งๆเลยแถวเนี้ยถึงแม้มันจะมีไรอ้อยนะแต่เขาไม่เผาเพราะว่ามันอยู่ห่างเทศบาลนิดเดียวโดนแน่ๆชัวร์เลยเขาปุ๊บดีเทศบาลนี่มาเยี่ยมเลยเขาไม่เผาแล้วน้ําไม่ท่วมเรียบร้อยอ่า ร้อยนี่คือท่วมหมดไม่ท่วมสิไม่ท่วมพี่เขาล้อมรุน้ำอีกชั้นทั้งแล้วอ่านุ่นคุณร้านอาหารนะครับร้านอาหารนี้เขาไม่ได้ไม่ได้ว่าจ้างมาเป็นสปอนเซอร์เราก็ไม่พูดร้านนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ว่าจ้างเราเดี๋ยวเลยเชื่อไห้เราก็ไม่ธรรมดาเงี้ยอ้าวแล้วก็ตอนนี้คือกำลังกำลังผลิตเงินเพื่อจะเก็บเงินไปซื้อที่ไงอ่อเปิดร้านง้ออ๋อบอกให้บอกไปเลย อาหารอร่อยอร่อยลนี่นะไปไเก็บตังค์ก่อนเขายังไม่ได้ดูอ๋องอกงูอ่างก็ไก่งอกสงอกงอกสงอกเออมาดูแลกันอาหารก็อร่อยเราไปไหนนี่เราก็สร้างมิมีตีไว้ครับผมอ้าวแสดนว้นพี่เขาฟังผมว่าดีมัดีมันดีมันใจดีมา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 เข้าอัญเชิญอัญเชิญสิ่งที่ต้องการก็ไม่นจะให้หมาพอดีโอ้โหไม่อยากเราสร้างมิตี อะไรเรารู้เราก็บอกใช่ครับตรงข้างหน้าเนี่ยมีปั๊มน้ำมันอยู่บางจากกับเอสโซ่อ่ะไม่ไกลมากไม่ไกลมากในปั๊มบางจากกับปั๊มเอสโซ่มีมินิบิ๊กซีทั้งสองที่อ่ามีอ่ก็สะดวกสบายก็สะดวกเมื่อไรก็โอนมานะอ่าสองที่เนี่ยสองที่หลายพี่ก็ได้ฟังเราแล้วก็อย่าเพิ่งเงียบเฉยอ่าติดต่อเรามาด้วยเราทำโฆษณาให้แล้วแลวคุณพี่ร้านงอกก็อย่าลืมะอย่าลืมดูเราแล้วเนี่ยมีไม่ตีจิตกับเราสักนิดนึงเข้าแทนที่ไม่ให้มาอ่ามาให้ผมให้เราได้ ขอเป็นข้าวผัดกุ้งนะอ่าทีน,นี้ระบุให้เลยเรือกัน,นด้วยนะกินดีอยู่ดีโอ้โหแปลงเนี้ยเอติปเนี่ยมาถึงเห็นต้นตาลสามต้นเนี่ยเอาเลยไอ้ที่อื่นนัดโอนพวกนี้เลยไหมอ่าเออเออบางคนเนี่ยนะเขาที่เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อมุ่งไปที่ที่เขามุ่งที่ธรรมชาติอ่าต้นตาลเห็นแม่รอบเลยเนี่ย<ช>มันไม่ได้โตภายในวันสองวันโอ้โหเนี่ยอย่างน้อยจะยี่สิบปีใช่พอเพอสามสิบสี่สิบที่อื่นใช่ต้นตาลที่บ้านที่อื่นเนี่ยหรือต้นมะพร้าวเคย ที่อึงเกิดมาเด็กๆอ่ะเห็นแล้วปัจจุบันเนี่ยมันยังโตต้นเท่าเดิมอยู่เลยแล้วแสดงว่ามันจะกี่ปีล่ะใช่ทิดอึงนี้จะ70แล้วยังไม่ถึงอ๋อไม่ถึงเหรอพวกจะ50อ๋อโอ้เอาไปอีกสัก20่สิบต้นโซนตาลมันก็เป็นร้อยปีใช่เพราะันอายุมันนานกว่าจะโตแปลงไหนเนี่ยเอสามตุนเอาแล้วทำไมไม่ไปเริ่มตรงนู้นล่ะให้ท่านดูเลยว่าเออมีถนนนะมีโครงการนะมีอะไรดีๆอ๋อจะได้ดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นทางเลือกกับท่านนะครับแปลงนี้ โทรมาหาเราหรือติดต่อเราบอกว่าแปลงหลังอบตเทศบาลบ้านโค้งอ่าคือมันคือเทศบาลอ่ะแต่เราติดป่ากันอบ้านเรามีแต่อบตอ่าเราก็จะอบตออบาตออบาตออยู่ที่เทศบาลเอออ่าอย่าเราจะได้มีกันได้ที่เราจะพาไปดูนี้กี่ไร่นะสองไร่ที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมตัดสินเก้าใช่ครับโคดแดงด้วยโคดแดงด้วยอืมแปลงพี่เขานี่กี่ไร่เนี่ยที่มีรั้วเนี่ยอันเนี้ยอ่าเกือบเกือบสี่ไร่อันนี้ใหญ่ใหญ่แปลงก็แปลงหนึ่งนะสี่ไร่อ่า เน่โอ้โหเขาก็เยอะเหมือนกันอ้าวโหเนี่ยแถวนี้ก็จะมีแปลงละไล่เหมือนกันแต่ไร่หนึ่งหมดแล้วมั้งเนาะไร่หนึ่งหมดแล้วเราเหลือสองไร่ครับโครงการตรงนี้นะไปอันนี้เอสองก็ไปแล้วนะไม่ต้องถามอ่าคืออันไหนบอกไม่ต้องถามก็คือไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้วใช่เขาซื้อไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเราไปพูดเนี่ยที่เขาซื้อไปแล้วมันจะไม่ดีเน่เน่เน่แปลงสิบเอ็ดโฆษณาให้คุณอาจารย์แกหน่อยไหมที่ไหนอะ เอสิบเอ็ดเนี่ยเราตุดตุดตุ้วเนี่ยต่อรั้วเนี่ยอ่ะซื้อไปแล้วนัดวันโอนแล้วครับเตรียมล้อมรั้วแล้วอ่ามาไวไปไวมาไวไปไวเรายังมีแถวนี้อีกหลายโครงการนะท่านสมมติว่ามีท่านมาดูนี่จะมีบางทีแปลงนี้อางคนที่ไม่ชอบจะมีโครงการใกล้อีกเยอะยี่สิเป็นร้อยแปลงอ่าเอไออะไรไอสองเหรอไอสองจำหน่ายไปแล้วขายไปแล้วอ่าจบไปแล้วไม่อันที่สามไร่เขาซื้อทั้งหมดเจ็ดไร่เลยนะนะซื้อลัวกันเลยเอาไว้ครอบครัวใหญ่ อันนี้ A11 ก็ไขายไปแล้ว A11 อาจารย์มาแต่มาเที่ยววัดไปไ่าไร่ตอนเจดีย,ย์ยิงแวะชวนมาไอเทนเออรบ้างอยู่ไหนอ่ะอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวไปดูแปลงนี้หน่อยดิมาถึงจองเลยเอาเลยนัดวันโอ้อะไรด้วยคือของดีคือเรียกว่าพี่ติ่นฉโลกจะหลอก,ลกจะโยกแล้วจะอยู่แล้วมีความสุขเขกากลับมาเที่ยวเฉยๆนะเสียงนึงมาเสียงเงินเฉยเลยที่แปลงข้างหน้าเนี่ยแปลงใหญ่นิดนึงข้างหลังจะเป็นแปลงสองไร่บรรยากาศมันเหมือนกันใช่เหมือนกันไม่ต่างกัน แล้วสังเกตดูดีๆเดี๋ยวพอฝนมาอย่างที่เราบอกอะว่ามันจะสวยเลยแต่เขียวสวยเลยล่ะอย่างนี้เขาเพิ่งขุดบ่อใช่ไหมขุดได้ประมาณสักครึ่งเดือนมั้งแล้วอันนี้เขาเพิ่งไถช่อ่าันถึงเห็นหน้าดินฐางหน้าดินดูได้ว่าดูเขียวมันมันยังไม่เคยโดนฝนอ่ามันยังไม่เขียวอีกทีจุกเขียวนั่นไม่ใช่หญ้านะเขาโพดเนี่ยไหมเขาโพดเขาโพดครับอ่าไม่ใช่อ้อยนะเขาโพดเขาโพดเขาโพด ถ้ามองทะลุสายตาไปท่านเห็นทงชมพูนะั่นคือโครงการเราด้วยขึ้นมาอีกแล้วอ่าเนียเยอะเลยแต่ยังไม่พูดอ่าไม่พูดไม่พูดแล้วมองทะลุนะนู่นซูมไปนู่นภูเขานู่นนู่นทงจูบูมองซูมมาเองนะฮะนั่นอีกสามสี่โครงการไม่พูด <c oughs> คือเรายังไม่ได้เก็บตังค์เอาแปงนี้ก่อนเนาะอ่าอ่าเราเราพูดนี่น่าเห็นใจไหมหน้าตีดิพูดประชดฝากไปยังเจ้าของโครงการไปเปล่าหรอกคือเดี๋ยวมันจะงงใช่เราก็พูดแปงไทยแปงมัน จริงๆเรามาเริ่มหน้าโครงการก็จบเลยเดินสักสามสี่ร้อยเมตรเลยนะเพื่ออะไรเออนุ่นนุ่นนุ่หลังคาสีส้มๆนุ่นอบตหรือเทศบาลที่เราพูดถึงอ่ในี่จะเห็นแตะบนบ้านโคนะจะพิกัดเอาเองแล้วกันนะเทศบาลตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองทองสุพรรณครับผมหรือไม่รู้ไม่ขึ้นหรือเปล่าร้านงอกน่าจะขึ้นร้านงอกอำเภออะไรนะอำเภอตะบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุราการลองดูแต่ถ้ามาแถวเนี้ยนะเรา เราบอกไว้ก่อนนะไอตระกูลทุนกูนี่โคตรแพงเลยนะโอ้โหจริงจริงโคตรแพงเลยแต่แพงแล้วมันดีกว่าที่อื่นอะดีกว่าที่อื่นไม่ได้แปลว่าดีกว่าคู่แข่งไม่ใช่นะเรามีของเราอย่างไรงการแต่แถวเนี้ยมันแพงเพราะว่าบรรจะกลามันดีตรงเนี้ยสี่เซนห้าไปขยับไปอาจจะเป็นสี่เซนสามสี่นะมีแต่โครงการหรือบรรดาเพื่อนของเราก็ขายเยอะแต่เราแพงกว่าเขาเราบอกไว้ก่อนเราแพงกว่าเขาเพราะว่าทังเลหรืออะต่างมีเหมือนกันอ่าใช่ ถ้ามองว่าเราแพงซื้อเพื่อนพ้องพี่น้องเราก็ได้มีมีอยูมเยอะแยะเยอะแยะทงมีหลากสีใช่ไม่มีใครเป็นศัตรูเราไม่มีทุกคนคือพี่น้องกันหมดไม่หัวด้วยนะเออท่านค่ะเฮ้ยบอยมีใครมีที่สักสองพันไร่ไหมเอาเรามีเอ้ยไอคนนั้นมีเว้ยอ่าไปไม่มีมาหัวไม่มีมาทําให้ผู้บริโภคเสียผลประโยชน์อ่าอ่ามันจะมาจับมือกันหัวแล้วไปโกงท่านเว้เนี่ยมาดูเราเนี่ยสี่แสน สงแนห้เนี่ยเองขายสองแสนห้าอ็งบอกสามแสนเลยแล้วอีกห้าพันมาแบ่งไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาไม่มีไม่มีเพราะสบายใจได้เราถึงกล้าเชียร์ถึงที่เราแล้วไอ้สามนี่เหรอไอ้สามนี่เนี่ไอ้สามที่เขาจองแล้วจองอีกครับจองไปแล้วเอ้าไม่ใช่งั้นก็เหลืออีกแปงหนึ่งเอาเออไอ้สิบสิบสามไอ้สามนี่นี่พี่เดี๋ยวตาขวางหรอกเอ้าเขาจองแล้วก็เห็นว่านั้นโทรมาไม่ได้รับสายเออจองแล้วเอ้าไปเอ้สิบสามแล้วเออเราก็ว่าเหลือสองแปงแล้วก็เหลือแปงเดียวดิ เดี uhm. ๋ยวแปรงนุนแปลงเดียวที่เหลือคืีอรอนัดคหาเงานเข้าอีกแล้วตอนที่เขาขายเทามาได้ไม่ได้11เอทิไปแล้วนี่เอทิสไปแล้วนะไปแล้วเอทิมก็มีกระท่อมเลยนีใช่โอ้โหเดินจะไกลคุณพูดว่าไงไม่ขับรถมาน่ะเออโอ้ทิ้งหนงีวิวภูเขาเยอะเลยนะนี่นันมางดีอดูลมดูลมเสือเสือวิหมดมาถาทานิปะ คล้ายๆล้ๆนะที่ยืนบนเรือนี่ที่อื่ทำอย่างนี้นี่รับประกันเลยว่าล่วงนะเรือขล่มเลยเปล่าโดนทีปอ๋ออยู่หัวเรืออย่างเงี้ยมีแต่ใครรักเนาะเขาไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนรักเขาไม่ค่อยแสดงตัวไงที่อื่นนี่เห็นว่าคนรักนี่เป็นพันเลยใช่ไหมแล้วคนเกลียดล่ะเป็นหมื่นเป็นล้านเลยล้านเลยใช่ไหมไม่ใช่เรามีแต่คนเอ็นดูที่อึ้งเอ๊ะสี่ใช่ไหมเอ๊ะสี่ใช่ไะใช่ หัวแปลงนี่สี่สีเนี่ยเนี่ยอ่านไหสองไร่สองไร่อ่าแปดแสนเก้าใช่ไหมแปดแสนเก้าทีเออผมก็กลวงงงอีกแล้วบรรไดละสี่แสนห้าแต่เขาลดลงมาเนี่ยเนี่ยไอ้หลักตรงเนี้ยนี่แหละไปถึงหลักตรงนู้นเท่าไหร่เท่าไหร่ที่อับปังเข็ว่าเนี่ยเนี่ยเท่าไหร่อ่ะจากเนี่ยไปโน่นประมาณโอ้แปดสิบเมตรได้ป่ะผมว่าได้นะประมาณนั้นเนี่ยแปดสิบแล้วกัน แล้วก็ไปถึงนู่นเลยเสาไฟนู่นเลยไปหน่อยนึงนั่นน่ะ40ไม่ได้ไอ้ตรงพงอ่ะเนี่ยแล้วท่านยืนตรงนี้เห็นอะไรบ้างเปิดหน้าต่างมาทุบปลูกบ้านแต่มองไปไหนรอบด้านเนี่ยได้เห็นอะไรบ้างนี่แหละวิววิวต้นตาลเนี่ยนะเปิดมาปุ๊บอ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปมองต้นตาลเนี่ยเราต้องเสียเงินค่าชมไหมไม่เสียแล้วคือของพี่เขาซื้อไปแล้วเนี่ยมีโครงการชชโงกแบบเช้งกซับแล้วมีคดีไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มีอ่ะดูต้นตาลได้ดูวิวได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเข้าเขียวขจีมันก็สวยมองเห็นเพื่อนบ้านได้ ธรรมชาติล้อมรอบดูดูดูเป,ป,ป็นไงอ่าปารตไปภูเขาอีกแล้วภูเขาล้อมล้อมเลยเอ่าตรงนู้นดนค้นต,ตาลเลยใช่อ่ยาเพราะฉะนั้นนี่คือแปลงที่ A4 แปลงที่เท่าไหร่ไม่รู้อะรู้ A4 แล้วแหละ A4 อ่ปาปลาปามีไหมปลาป่า,ปามันอยู่ตรงโคนเสาไฟตรงนู้น อ่ะมันเดินเดินท่อมาแล้วเนี่ยอ่าอยู่ใต้ดินอ่าอ่ามันอันนี้คือคุดแดงเลยครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่ปลูกบ้าน2งไร่แปดเก้าก็ลองดูในแบบที่มันไม่เปี่ยวเดียวดายอ่าองตอนนี้มันอาจจะแรงเพราะอะไรอย่างที่บอกมันเพิ่งถากหน้าดินไถหน้าดินถมหน้าดินแล้วฝนเริ่มตกบ้างไปตกบ้างอ่ามันยังแรงอยู่แล้วเป็นหน้าแรงที่เรามารีวิวเรารีวิวเส้นเดือนกุมภาอ๋อแล้วก็เขาเพิ่งซื้อกันเขายังไม่ได้ปลูกบ้าน,นก็เพิ่งโอนกัปนบประมาทเนี่ยเพิ่งโอนไปเท่ที่แล้วเนี่ยใหญ่สองสเต็ปสเต็ป ซื้อที่ดินซื้อที่ดินเสร็จที่สองให้ปลูกบ้านปลูกบ้านอาจจะห่างกันปีสองปีสามปีแล้วแต่แล้วแต่คนที่เขาจะเก็บเงินเก็บทองกันใช่แต่ขั้นแรกนี่ไม่ซื้อที่ดินปลูกบ้านก่อนได้ไหมไม่ซื้อที่เราจะมีที่ไปไปปลูกบ้านใครกันล่ะไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้มันต้องเป็นสเต็ปของมันเป็นขั้นบันไดถือที่ก่อนท่านตอนนี้ท่านเก็บเงินจะซื้อที่น่ะท่านไปซื้อบ้านไว้ก่อนไปจองบ้านไว้ก่อนได้ปะไม่ได้ไม่ได้เนาะมันต้องมันได้เหมือนกันน่ะมันถ้าบ้านนอกดาวไ เออไปจองให้เขาทำไาก่อนเนี่ยจองบ้านนกดาวเดี๋ยวยังไม่ซื้อที่อ่ะมันแปลกๆป่กะก็ผมว่าแปลกไะขั้นแรกมันต้องซื้อที่ก่อนอ่าแล้วจะทำอะไรค่อยทำไม่เช่อโหงอกแบบบ้านสองชั้นสูงใหญ่โตเลยเตรียมไปวางเงินจองบ้านสั่งวัสดุก่อสร้างซื้อที่2อกเนี่ยไงพี่ยังไม่ได้ซื้อเลยมันมันต้องซื้อเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนฝันมันต้องเรียงเรียงจัดเรียงลำดับใช่แต่ถ้าสมมุติว่าจะซื้อ2ไร่เนี่ยแปดแสนเก้ากับอีกแปลงหนึ่งสมมตินะข้างๆกัน4ไร่ล้านหกล้านเจ็ด ถ้าอยากได้แปลงใหญ่ใจจะต้องถึงฝันจะต้องใหญ่ต้องเหนื่อยกว่ากันใช่ใช่อ่าวันนี้เหนื่อยแค่นี้อท่านอาจจะเหนื่อยเป็นสองเท่าใช่เพราะนกน้อยทำรังแต่พอตัวใช่ครับอยู่ที่ที่อยู่เราแล้วมีความสุขใช่อ่าท่องสคริปต์มานี่ไม่พลาดนะไม่มีจดอะไรเลยไม่มีไม่มีพูดดีทั้งนั้นฝากด้วยเนาะเริ่มจะเหนื่อยแล้วอ่าเอซี่จำนวนสองไร่ถนนคุชแดงเลยนะแปดแสนเก้าเอลยเก้าไม่ต้องมาต่อเลยนะแต่ถ้ามาแบบนี้ต้องไม่ถูกใจหาที่ถึงเราไม่ชอบการหุ้นเราก็ยังมีอีกนะ กระจายเลยนะยังมีเยอะแต่ราคาไม่ใช่ราคานี้นะถูกกว่านี่มันมีถูกกว่าแพงปว่าแล้วแต่แล้วแต่มันอยู่ตูลเลขสี่อ่ะเลขสามก็มีอยู่อำเภออื่นใช่าเลขสามก็มีอยู่อำเภออื่นครับเน้นอย่างนี้เลยนะแล้วอย่ากอยู่อ่างอะไรอู่ทองอู่ทองอ่างน้ำแหล่งทองนี้ที่ไหนอ่างทองก็ยุจจาไอ้นี่เนี่ยขอกคนละที่กันคนละที่กันอะไรกูงอู่ทองอ่างทองอะไรกันอู่ทองนี่เป็นอำเภอหนึ่งส่วนรรีอ่า อย่างเรื่มือทองของเราจะเป็นเลขสามเลขสี่ใช่ครับเลขสามมีน้อยมากน้อยมากอ่าตัวใหญ่เป็นเลขสี่ใช่เลขสี่คือสี่เซนสองสี่เซนห้าสี่เซนแปดอยู่ที่แปลงแต่ละแปลงอ่าก็ลองมาดูเอาถ้าใครชอบแปลงนี้มีฝันอ่ให้กําลังใจฝันตัวเองไม่ต้องมาให้กําลังใจเราไม่ต้องให้ก็พิมพ์พิมพ์ให้กําลังใจตัวเองอ่าเอาให้ตัวเองอ่านนะบอกว่าเฮ้ยสู้ๆเว้ยอ่ไอ้แดงอ่อย่างเงี้ยเกือบได้แล้ว เพียเดียวอีกแค่เีเดียวมึงก็ได้แล้วสู้อย่างเงี้ยให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองแต่ให้คนอื่นรู้เนี่ยมันเหมือนกันตอกย้ำตอกย้ำว่าเฮ้ยมันต้องทำให้สำเร็จนะเว้ยเฮ้ยแล้วก็เฮ้ยมันมันจะมันจะได้เลยเออเอาบางเว้ยอะไรเงี้ยนะแข่งกันเก็บเงินดีกว่าที่เนี่ยเราขายยังเก่งก็มีคนซื้อได้ได้คนเดียวมันไม่สนุกมันไม่สะใจสู้ทำให้คนเก็บเงินได้อีกเป็นพันพันคนดีกว่าอ่าสะใจนะก็มากกว่าเอาเลยใน เคยมาคอมเมนต์ในช่องบอยนี่ว่าเอ้ยมาอยู่ด้วยกันใกล้กันอ้าวในเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงอีปาดีเออไปจบเลิกไปเก็บเก็บเสือเริ่มมาตั้งนานจบง่ายๆขอฝากก็ได้นาะเนี่ยสองไร่ถนนคุดแดงความโอนอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนัดหมายขอชม่มพนที่กได้ทุกวันเจอกันที่อบตอะไรนะเทศบาลบางโค้งบานโค้งอ่าแต่นัดหมายต้องนาดตั้งหนึ่งวันเนาะอ่าหนึ่งวันพอพอเราขี้เกียจเสียใบสั่งแล้วอ่มันเยอะแล้วคือท่านมาแบบด่วนเราวิ่งไม่ทันไม่ทันครับ ถ้ามาก็ขนมมงขนมปังไม่ต้องก็ได้เอาให้ใจมีใจมาอย่างเดียวของฝากไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินอย่างเดียวมาได้ก็มีเงินมาติดกระเป๋ามาสักหน่อยหมื่นสองหมื่นเออมาเป็นจองไงของจองเขาฝากก็ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสีืมพิงซี่ฮะสี่บนบนเนี่ยร้อยอยู่นะสองล่างอ่าเออเอาเอาสี่บนสองล่างเผื่อจะได้แปดแสนเก้ามาซื้อเอามันไม่แน่มีนะมีมีไม่ใช่ไม่มี ชมช่องเราเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งตรงนี้เพราะยังเงินทองยังไม่พร้อมมุ่งหาตัวเลขกันก่อนใช่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งเฉพาะตรงนี้นะเลขฉนดก็มีนะเสาไฟก็มีนะที่มีเลขอะมไม่มีหรอนี่ไงข้างบนข้างบนบนเโาแยกไปหบนวันที่ผลิตเขานี่ไม่ใช่เลขเหรอปีหกสี่ผลิตไปนี่เออสี่หกศูนย์ห้าอันนี้คือเลขเสาเขาอ่ไม่ถูกให้มารู้ไปเออมีไหมมีสิอันนี้คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์น่าจะเป็นเบิกมาเป็นรถเป็นอะไรไม่รู้เก่งแน่คนนี้เนอะรู้ไปหมดทุกอย่างนี่ไหมดีหมดเนี่ยดูไปเดินบางทีมาชมที่ยังไม่ต้องซื้อมาเดินดูตามต้นมาต้นมะพร้าวต้นตาลเอออเาแป้งขอที่ดึกซะหน่อยนึงอ่ะขุดไปขุดมาบางคนไม่ได้เอาแป้งคือเอาหน้าที่ดึกไปถูก็ต้องมาเลยครับจังหวะจังหวเลยใช่ไหมที่ดึกที่ลืมเอาแป้งมาขอยืมหน้าหน่อยเออหน้ายิ่งปั่นยากอยู่ขาเลขขาเลข หรือบางคนนี่ไม่เอานะเจอหน้าที่อืงนี่ตรงเข้ามานี่มาขุดที่หน้าไม่เอานะขุดหน้าเลยไม่เอานะไม่ไม่เลขไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นไม่ขึ้นอ่ไปที่อ่นไปเอายังไม่ปิดกล้องอีกยังนี่ยังไปเหอะไปเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมจะรีบเข้ามาดูไงบางคนคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะเหตุใจจงหลงละเลงมาชมช่องเราเอาเลยอเออทำไมถึงเพลินเพลินเพลินมาชมช่องเราช่องอื่นสาระไม่ดูเออเขาว่าชมช่องแบบไม่มีสาระก็แสดงว่าเป็นคนไม่มีสาระนะ มีทิมีใช่ไหมอ่ามันไอ้ไอ้สองคนนต่มันแฝงไงมันแฝงแฝงอ่าพูดดีอ่ามีอะไรแฝงให้เยอะอ่าอันนี้เอสมีสามมาข้างบนไอ้สามผมพลาดไปแล้วให้ผมเขาปอกเอสี่ไม่ใช่เกือบโดนผมโดนอ่าไปแล้วเนาะอ้าวไปเถอะโอดีครับ